สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ challenge ครั้งใหม่ วันนี้เพื่อนๆของเราต้องตกแต่งเค้กด้วยกัน เย้ ก็มาเริ่มกันเลย เป่ายิงฉุบ ว้าว มีขนมเต็มไปหมด สุดยอด อาหารหมา ถามจริง ฮะ นั่นตลกมากเลย ฉันชอบเยลลี่นี้มากๆ จะตกแต่งเค้กอย่างมีความสุข โอ้ สวยจัง สีสันก็สดใส ไปกันต่อ โอ้เจลรสเปรี้ยว ฮะ สุดยอด แต่มันทำให้เค้กสวยได้ และตอนนี้เราจะเพิ่มลูกกวาดรสเปรี้ยวปรี๊ด ก่อนอื่น ต้องเขย่า และตอนนี้ เราก็ได้ลูกกวาดเล็กๆน้อยๆ สวยจัง
Awesome! Oh, yeah.
โว้วจูลี่ ทีนี้ก็มาลองกันเถอะ กลิ่นหอมและรสชาติก็สุดยอด อะไร
Please.
แบ่งให้ฉันด้วยสินะ ก็ ไม่ละฮะ มันเป็นของฉัน นายก็มีอาหารหมานี่ โอ้ยอาหารหมา มันน่าหยะแหยงอะฉันไม่อยากกินเลย โอ้ยกลิ่นเหม็นมาก ก็จริงอะ เอาล่ะ ฉันจะลองชิมจากด้านนี้ อร่อยจัง
Nuh-uh.
ไม่ยุติธรรมนะ โอ้ยเธอเห็นจนได้จูลี่ โอ้ยนี่มันแย่ที่สุดเลย เจ้าหมาอยากกินอาหารไหม เดี๋ยวฉันเอาเค้กแสนอร่อยให้แกกินฮะ กินให้อิ่มเลยนะ ไมค์ นี่มันโกงกันชัดๆห้ามให้หมาช่วยนะ โอ้ก็ได้ นายต้องกินเค้กให้หมดด้วยตัวเอง โอ้นี่มันวิเศษเลยเดี๋ยวกันนะเปรี้ยวปรี๊ด จูลี่ โอเคปะฮะ ในขณะที่เธอไม่รู้ตัวจะให้น้องหมากินอาหาร นี่ หยุดนะ ใครจะโมโหกับความน่ารักแบบนี้ได้ นายพูดถูกอะกดไม่ลงเลยจริงๆ
You ready?
3 2 1งั้นนับอีกทีนะ โอ้ ฉันได้ผลไม้ที่อร่อยแล้วก็หอมด้วย ส่วนฉันโชคไม่ดี หัวหอมแย่มาก จะอ้วกแล้ว
Oh my god.
หายใจเข้าลึกๆจูลี่ โอ้ยขอบคุณนะ นายอยากได้หัวหอมไหมล่ะ เออ รู้ดีจริงๆ แล้วฉันจะตกแต่งมันได้ยังไงเนี่ย โอ้คิดออกแล้ว ไมค์ นายชอบดอกกุหลาบของฉันไหมล่ะ โอ้ว้าวสวยนะ แต่ว่ากลิ่นมันไม่หอมเหมือนดอกไม้หรอกนะ
Oh yeah.
ฉันจะทำกลีบดอกไม้สวยๆให้กระเทียมด้วย ก่อนอื่นต้องเอาเปลือกออก life hack นี่เจ๋งมาก นั่นมันสุดยอด กินให้อร่อยนะ ฮะ โอ้ฉันไม่อยากกินเค้กกับหัวหอมเลยจริงๆนะ ฉันแทบทนกลิ่นเหม็นๆของมันไม่ไหวแล้ว น้ำตากำลังไหลออกมาจากตาฉัน โอ้ไม่นะ นี่มันแย่มากๆ ไม่อร่อยเลย
Hey.
ไม่ต้องร้องไห้นะ น่าสงสารฉันอยู่ข้างเธอ ก็ตอนนี้ถึงตาฉันตกแต่งเค้กด้วยผลไม้แล้ว ฉันจะใช้วิธีที่อาจารย์สอนมา ใช่แล้ว หวัดดีฮะ
Oh my god.
ใช่ นี่เป็นวิชาที่ดีที่ฉันจะไม่มีวันลืมเลย
Oh no!
มันไม่ง่าย แต่ว่าสนุกมาก คอยดูการแสดงนะ จูลี่ มาทำกันเลย ฮะ ดูนี่สิ น่าทึ่งสุดๆ เธอชอบไหมล่ะ ว้าว เก่งมากไหม ขอบคุณ โอ้ นี่มันวิเศษจริงๆ สุดยอดไปเลย เธออยากลองกินเหรอ
Please.
งั้นก็ลุยเลย ดีจัง อร่อย ก็โอ้ไม่นะ ฉันได้วาซาบิเผ็ดๆ ส่วนฉันได้ช็อกโกแลตสุดโปรด เย้
Let's
ให้ฉันเป็นคนแรกนะ เยี่ยมเลย แต่ว่าฉันมีไอเดียดีๆในการตกแต่งเค้กแล้วด้วย
Wait a second.
วิธีการทำก็คือ ฉันจะใช้ไม้พายและลูกกลิ้งพิเศษ เหมือนช่างก่อสร้างจริงๆนะ เกลี่ยให้ทั่วเค้ก ได้เวลาของลูกกลิ้ง ว้าว โอ้ ช็อกโกแลตสุดโปรดของฉัน ต้องวัดก่อนนะ และตอนนี้ก็ได้เวลามาลงมือกัน
Oh my God.
นี่ดูดีมากเลย
Okay.
ดูน่าทึ่งมาก แต่ตอนนี้ถึงเวลาที่ฉันต้องตกแต่งด้วยวาซาบิเผ็ดๆแล้ว ฉันจะใช้เครื่องมือของเธอนะจูลี่ ขอยืมนะ โอ้นูเทลล่าสุดยอดเลย
Okay.
ฉันคิดว่าไม่เลวขอบคุณนะ ฉันจะไม่ใช้มันอีกแล้ว มาลองเค้กกล้วยกับช็อกโกแลตกันดีกว่า โอ้ดูสิมีกล้วยอยู่ข้างในด้วยล่ะ นี่มันดีมากๆฉันชอบ ถึงตานายแล้วนะไมค์ โอ้ไม่นะ ฉันขอผ่านได้ไหม เอวนี่มันแย่ที่สุดเลย
No!
โอ้ จูลี่เอาไปเลย ทำไมจะทำแบบนี้ นี่มันไม่สนุกนะ
Come on!
โอ้ เฮ้รับไปเลย เฮ้ นี่มันสนุกจริงๆฮะเห็นด้วย แม่จ๋ามันคือพริกเผ็ดๆส่วนฉันได้เยลลี่ลูกตา ฉันตกแต่งเค้กกับเยลลี่อย่างมีความสุข โทษทีนะจูลี่แต่เค้กนี่เป็นของฉันคนเดียว มาทำกันเลย ว้าว ไม่นะไม่อย่าเข้ามาใกล้เด็ดขาด โอ้นี่มันสุดยอด เดี๋ยวนี้สิเยลลี่ลูกตา จูลี่ฉันเห็นนะ
Oh, yes?
นี่มันอร่อยมาก ฉันก็อยากได้สักชิ้นเหมือนกัน ว้าวสุดยอด กินกันต่อ โอ้ไม่ ฉันไม่สนหรอกฉันชอบ ถึงตาเธอแล้ว เฮ้ย ฉันไม่อยากตกแต่งเค้กด้วยพริกเลยนะ
Bingo!
แต่ถึงอย่างนั้น ต้องทำให้มันสวยๆหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ แล้วก็เอาไปติดไว้ข้างๆเค้ก ดูสิไหม โอ้ จริงๆมันก็สวยนะ
Go.
แต่ว่าฉันกลัวที่จะกินนะ ก็ ถึงเวลานั้นแล้ว โอ้ ไม่แล้ว
Oh my.
ฉันชอบ อร่อยจนต้องเลียนิ้วเลยล่ะ โอ้ทำไมมาร้อนอย่างนี้ โอ้ช่วยด้วย ช่วยด้วย ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเอง โอ้ย โอ้ขอบคุณนะ เมื่อกี้มันแย่มาก อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเรา เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วเจอกันใหม่นะเพื่อนๆ บาย